รวมมาให้แล้วกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ถูกที่สุดในตลาดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้น วันนี้มาพบกับ Toyota Revo สองจุดสี่ Prerunner มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เลยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าเป็นแบบ Rocco โฉบเฉี่ยวแบบนี้มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพามาดูความเดิมสักหนึ่งคันกันนะคะ หนักมาก นี่กับคันนี้เลยน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่ขยับยาแนวสวยๆ ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะคะนี่ไม่มีรอยขยับ ยาแนวเดิมๆสวยๆเรียบๆโลโก้โตโยต้าอยู่ชัดเจนคันหน้าเรียบๆนะคันหน้าจะต้องเป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีเงาเลยแสดงว่าไม่เดิม รุ่นนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ แห้งๆเดิมๆแบบนี้รับประกันสวยทุกคัน มาดูตัวอย่างภายในกันสักหนึ่งคันนะคันนี้บอดี้รถเป็นสีขาวภายในจึงจะเป็นสีดำนะแต่ถ้าคันไหนบอดี้รถเป็นสีบรอนซ์เงินภายในจะเป็นสีออกน้ำตาลไหมนะคะของเรามีให้เลือกทั้งมีแคริบอยและไม่มีแคริบอยนะคะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจติดต่อได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้